หลอดไฟขั้ว 9012 นะเห็นไหมจริงๆอ่ะมันถามว่าใส่ 9006 ได้ไหมได้นะแต่ว่ามันต้องตัดขั้วขั้วมันไม่เท่ากันต้องตัดปีกนี่ครับ หลอดไฟเนี้ยมันไม่ใช่ H11 หรอกมันเป็นขั้ว H16 เห็นไหม19 วัตต์นะเห็นไหมหลอดสายหลอดมันจะขนาดเล็กนะอย่างที่บอกมันใส่ H11 ได้นะครับแต่ H11 มัน55 วัตต์นะเรื่องความร้อนมันก็เลยจะสูงขึ้นแต่ว่าพอเป็น LED เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ H11 ก็ใส่ได้ นี่นะครับผมให้ดูนะ นี่ เต็มเหนียวเลยหนึ่งข้างนะครับ นะ อันนี้ไฟเดิม นะครับนี่นะ สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้ <coughs> อยู่กับ Toyota Yaris ครับคันนี้ ไม่รู้เขาเรียก gen อะไรไม่รู้อะ <laughs> จำไม่ได้ละยาริสไล่ gen ไม่ค่อยจะถูกไม่รู้จะเขาจะเรียก gen 2หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเป็นตัวเนี้ยเนี่ยสปอร์ตทีโอสีเหลืองนะครับอย่างสวยเลยพี่เขาจะมาเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับมี อันนี้เป็นโคมไฟอันเนี้ย เปลี่ยนหลอดไฟอันนี้นะหลอดไฟหรี่แล้วก็หลอดไฟตัดหมอก นะ อันเนี้ย โคมอย่างเงี้ยเขาเรียกโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ นะแยกกันนะโคมไฟโปรเจคเตอร์กับหลอดซีนอนนะผมเคยทำคลิปไปแล้วทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปหาคลิปมาแปะให้นะ โคมไฟโปรเจคเตอร์ข้างในเป็นหลอดอะไรแล้วแต่นะครับแต่ว่าโคมไฟแบบนี้เรียกว่าโปรเจคเตอร์ นะ ไม่เกี่ยวกับว่าโคมไฟซีนอนไม่ใช่นะครับซีนอนคือชนิดของหลอดไฟนะเดี๋ยวผมเปิดกระโปรงรถก่อน <coughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูหลอดข้างใน ขอบคุณรองเท้าเบรกเกอร์ด้วยนะครับเป็นสปอนเซอร์เราเข้าปีที่2แล้วใจดีมากครับพี่คนนี้นี่เขาให้รองเท้าผมคู่นี้มาครับสีเขียวสวยงามเลยไม่อยากจะบอกว่าเป็น limited นะครับมีอยู่4คู่นะปกติเขาจะเป็นสีดำนะครับลายนี้อย่างที่บอกครับรองเท้าเบรกเกอร์เนี่ยเขาไม่ได้ขายแต่รองเท้านักเรียนนะส่วนมากเราได้ยินชื่อนี้เราจะชินกับรองเท้านักเรียนนะครับรองเท้าแฟชั่น sneaker หรืออะไรรองเท้าฟุตซอลสวยๆเขาก็มีนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับในแอปส้มเขาก็มีขายนะเผื่อใครอยากได้นะหรือว่าพิมพ์เบรกเกอร์นะครับใน Google นะครับเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเขาจะมีลิงก์เข้าไปดูเลยนะครับว่าเขาจะมีรองเท้าแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับเบรกเกอร์ครับขอบคุณครับ ผมจะเปิดโคมเปิดอันนี้ให้ดูนะ ฮึบ เปิดฝาออกมานะครับข้างในเนี่ย หลอดมันจะเป็นหลอดไส้ธรรมดา นี่ เห็นไหม เห็นไหมหลอดมันเป็นหลอดไส้เห็นไหม มันไม่ใช่หลอดซีนอนนะครับอันนี้หลอดไส้นะขั้ว9012นะครับเห็นไหมนี่ <coughs> นี่เลย9012เห็นไหมครับ เราจะใส่หลอด LED นะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูก่อนว่า <coughs> ไฟเดิมเนี่ย มันเป็นสีเหลืองนะ ต้องอธิบายละเอียดละเอียดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ลูกค้ามีคนถามผมมาเยอะว่าเนี่ยหลอดไฟอะไรยังไงนะเนี่ย นี่เห็นไหม ไฟเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะใส่ LED นะเดี๋ยวผมจะใส่แถบซ้ายไปก่อนทุกหลอดเลยผมจะใส่แถบซ้ายทุกหลอดให้ดูเลยแล้วเดี๋ยวผมเขามาใส่แถบขวานะ อันนี้หลอดไฟหน้านะครับเราใส่แบรนด์ไอแอมนะยิ่งโคมเป็นโปรเจคเตอร์เราต้องใส่หลอดที่มันแบบว่าคุณภาพดีหน่อยนะครับพูดตรงๆเลยนะ ขั้ว 9012 ของผมรับประกัน1 ปีนะครับทุกอันนะไฟตัดหมอกเนี่ย แนะนำใส่ตัวยี่ห้อนี้ยี่ห้อแบรนด์อันนี้ถูกกว่า นะไฟตัดหมอกเราไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับเราซีเรียสเรื่องไฟหน้านะวันนี้วันที่31 เดือน 10 ปี 66โอเคนะ เราจะแปะ ใบรับประกันเราก่อน หลอดไฟตัดหมอกเนี่ย มันไม่ใช่ขั้ว H11 นะอันนี้เป็นหลอดไฟขั้ว H11 ผมเคยอธิบายให้ฟังไปทีแล้วว่ามันต่างกันอย่างไรยังไงเดี๋ยวผมจะหลอดถีบหลอดออกมาให้ดู อันนี้ล้วงง่ายไฟหรี่ผมใส่ตัวนี้ให้ลูกค้าโคตรสว่างและโคตรทนอ่ะไปเราไปเล่นฝั่งริมซ้ายก่อน หลอดไฟขั้ว 9012 นะเห็นไหมจริงๆอ่ะมันถามว่าใส่ 9006 ได้ไหมได้นะแต่ว่ามันต้องตัดขั้วมันไม่เท่ากันต้องตัดปีกออกนี่นะเดี๋ยวผมใส่เข้าไปเลย อย่างนี้ แล้วก็บิดแค่นี้เองเห็นไหมปลั๊กไฟเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เปิดไฟก่อนแล้วค่อยมาเสียบเราจะได้เห็นนะว่ามันติดไม่ติดนะ เดี๋ยวผมเปิดไฟแล้วเดี๋ยวผมเสียบก่อน ฮึบ
เครื่อง คือไม่ต้องหาเบนซ์ไม่ต้องหา
โอเคไฟติดแล้วเห็นไหมเรามองจากนี้ได้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งหมดนะครับ ไฟหรี่อยู่นี่เลยเอามุมบนดีกว่าจะเห็นชัดกว่า นี่ครับไฟหรี่อยู่ตรงนี้ นะหมุนแล้วดึงออก ถ้าเป็น LED เนี่ยส่วนมากผมจะบอกว่าให้ลองเปิดไฟก่อนแล้วก็เสียบแต่ว่าของผมเป็นแคนนะ ไม่ต้อง ฟิกขั้วนะครับใส่ได้เลยนะของผม ข้างไหนก็ได้ยังไงก็ติด นะ
ก็เป็นญาติ กันนั่นแหละ
อันนี้หลอดไฟตัดหมอกนะครับนี่นะ ฝั่งอันนี้มันดีหน่อยมันล้วงได้มันก็จะมีทางให้เราล้วงเห็นไหม นี่นะล้วง มันต้องเปิดไฟอย่างที่ผมบอกผมแนะนำนะครับล้วงลงไปก่อนเอาออกก่อนแล้วค่อยไปเปิดไฟนะเพราะว่าถ้าเราเปิดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา มันร้อนเรื่องอ่ะนี่ครับ หลอดไฟเนี้ยมันไม่ใช่ H11 หรอกมันเป็นขั้ว H16 เห็นไหม H16 นะครับ19 วัตต์นะเห็นไหมหลอดมันจะขนาดเล็กนะอย่างที่บอกมันใส่ H11 ได้นะครับแต่ H11 มัน55 วัตต์นะเรื่องความร้อนมันก็เลยจะสูงขึ้นแต่ว่าพอเป็น LED เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ H11 ก็ใส่ได้นี่นะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนนี่ไฟข้างขวาติดแล้วข้างซ้ายติดเป็นอย่างนี้ เห็นไหมข้างขวาติดนี้ข้างซ้ายติดนี้อ่ะ ผมใส่นี่เข้าไปก่อน นี่ นะ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็เอาปลั๊กมาเสียบ ติดไหม อันนี้ผมเสียบข้างแรกก่อนนะ ถ้าตรงขั้วไฟมันก็จะติดเหลืองๆติดแล้วเรียบร้อย นี่นะครับผมให้ดูนะ นี่ เต็มเหนียวเลยหนึ่งข้างนะครับ ไง อันนี้ไฟเดิม เห็นไหมครับนี่นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างซ้ายกันครับ มาฝั่งคนนั่งเรียบร้อยแล้วเรามาลองถอดฝั่งคนขับผมจะถอดไฟออกให้หมดก่อนนะทีเดียวล้วงทีเดียวเลย นี่ครับ แล้วก็อันล่าง ล้วงได้ไหมล้วงได้นะชิดริมขวาหน่อยมันจะติดมันจะมีถังน้ำอยู่มันจะติดถังน้ำแต่ล้วงได้ อันนี้ง่ายเลย ถอดออกหมดแล้วนะครับทีนี้ เปิดไฟให้หมดเลย <laughs> พอเปิดไฟให้หมดเสร็จแล้วเราก็ ทยอยใส่ทีละหลอดนะข้างบนเนี่ยเวลาใส่เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับไอ้ฝาเนี่ย ดูให้ดีนะ เพราะว่าใส่ไม่ดีมันหลุดนะครับแล้วมันหายนะน้ำเข้านี่ไม่เท่าไหร่นะฝาแม่งหลุดเข้าไปข้างในรถแล้วหายอ่ะแล้วมันหาซื้อยากนะอันนี้ไฟหรี่ครับเนี่ยสว่างตาแตก ไฟหน้าใส่เข้าไปแล้วบิดก่อนนะครับเหมือนข้างซ้ายนะเสียบปลั๊กครับ เนี่ยเสียบข้างแรกไม่ติดนะครับก็สลับขั้วเอา นะ แล้วก็ ข้างล่าง โอเคเรียบร้อย นี่ครับอย่าลืมนะอย่างที่ผมบอกอย่าลืมนะครับอย่าลืมปิดฝานะ ปิดแล้วดูให้ดีนะครับว่ามันเข้าสนิทไม่สนิทอะไรยังไงนะ โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับคันนี้ โตโยต้ายาริสนะ สีรถพี่ก็สวยจริงๆเลย ชอบจริงเลย เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูไฟ ไอ้นี่มันจะติดไหมไอ้ไฟ daylight เนี่ย ถ้ามันเปิดไฟส่วนมากมันจะไม่ค่อยติดนะไอ้ daylight อ่ะ เปิดไฟนะ พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บ daylight เขาจะตัดเห็นไหมครับ ผมปิดตัดหมอกเห็นไหมเนี่ยพอเปิดไฟหรี่มันจะ daylight มันจะตัด ส่วนมากมันก็จะเป็นระบบแบบนี้แหละ เห็นไหม โอเค พอดีอย่างนี้พี่เจ้าของรถเขาขับแต่รถที่ไฟมันเป็นไฟหน้าเป็นออโต้นะครับคันนี้ไฟหน้ามันไม่ออโต้ ถ้าเราจะใช้เราจะต้องเปิดไฟหรี่ นี่เราต้องเปิดแก๊กแรกเห็นไหมแก๊กแรกจะเป็นไฟหรี่ เห็นไหมครับ ไอ้แก๊กแรกไฟหรี่เนี่ยมันจะสามารถให้เราเปิดไฟตัดหมอกได้ด้วย พี่ดูนะไฟตัดหมอกข้างล่างเห็นไหมไฟตัดหมอกข้างล่างอ่ะพี่ดูตรงนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มันไม่ติดอยู่ผมเปิดแก๊กแรกแล้วผมเปิดไฟตัดหมอกปุ๊บ เราเปิดเราบิดก้านในเนี่ยไอ้ไฟตัดหมอกก็จะติดขึ้นมาเห็นไหมครับ
แต่พูดถึงไฟตัดหมอกเราไม่จำเป็นต้องใช้ถูกไหม
ไม่ต้องก็ได้แต่ว่าอันนี้อธิบายวิธีการใช้งานให้ฟังเพราะว่าไอ้ไฟตัดหมอกเนี่ยมันจะพ่วงกับไฟหรี่ถ้าเราไม่เปิดไฟหรี่ตัดหมอกจะไม่ติด ถ้าสมมุติผมปิดก้านนอก ผมปิดก้านนอกเลยเห็นไหมไฟตัดหมอกมันจะดับไปด้วยเห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดก้านนะถ้าไฟตัดหมอกเราเปิดทิ้งไว้แล้วแล้วเราเปิดแก๊กหนึ่ง มันจะติดทั้งหรี่ทั้งตัดหมอก ทีนี้ตัดหมอกเราสามารถปิดเปิดได้ เปิดไปอีกแก๊กหนึ่งก็จะเป็นไฟหน้าเห็นไหมครับพอเราเปิดอีกแก๊กหนึ่งไฟหน้าก็จะติดไฟสูงมี2วิธีถ้าแบบว่ายกแบบยกบอกเขาอะ ถ้าเราจะยกแบบว่ายกปล่อยก็อย่างนี้เห็นไหมเราดึงอย่างนี้เห็นไหมไฟมันก็จะกระพริบอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเราอยากจะยกยาว ตบลงข้างล่าง
อ๋อ
เห็นไหมไฟสูงก็จะยกขึ้น
ค่ะ
อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้เขาจะเรียกว่า cut off เห็นไหมเวลายกปุ๊บ ไอโคมในเนี่ยไอโคมลูกแก้วเนี่ยยกขึ้นยกลงเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่ายกสูงแบบ
ค่ะ
cut off ก็คือหลอดเดียวเนี่ยแหละเป็นสูงเป็นต่ำ
ค่ะ
แต่เป็นโปรเจคเตอร์ ประมาณนี้ครับวิธีการใช้งาน